เศษจากการหารพหุนามด้วย x ลบ a นะครับ เมื่อ a ของเราเนี่ย เป็นจำนวนที่ไม่เท่ากับ 0 หรือไม่เป็น 0 นั่นเองตรง a นี่นะครับ เช่นตัวอย่าง ถ้าเราต้องการหาเศษจากการหารพหุนาม 3x กำลัง2บวก x บวก 1 แล้วหารด้วย x ลบ4เนี่ย เศษจะมีค่าเท่าไหร่ เบื้องต้นเลยนักเรียนก็ให้ px อันนี้เขียนขึ้นมา ให้เท่ากับพหุนามที่เป็นตัวตั้งนี่ตัวตั้ง จากนั้นโจทย์ของเราคือหารด้วย x ลบ4ตรงนี้ก็เขียน x ลบ4ทีนี้ให้เราแทน x เท่ากับ 4 จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายลบถูกไหมครับ แต่เวลาแทนค่า x ตรงนี้จะเป็นบวกนะ แทน x เท่ากับ 4 จะตรงข้ามกันนะ ถ้าตรงนี้เป็นลบ พอแทน x ก็จะไม่มีลบ แต่ถ้าตรงนี้เป็น x บวก 4 เวลามาแทนตรงนี้ก็จะเป็น x ก็จะเท่ากับลบ4นะครับ ให้เข้าใจ ทีนี้ก็แทนค่าเป็น p 4ก็เอา 4 ไปแทนที่ x นะ 4 4 16 ก็เป็น 16คูณ3 4บวก1ก็ได้ 5 16 3เป็น 48บวก5ก็ได้เป็น 53 ดังนั้นเศษจากการหารก็จะมีค่าเท่ากับ 53 นั่นเอง ก็จะเป็นคำตอบ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ให้ดูให้เข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดจำนวน 3 ข้อตรงนี้นะลงในสมุด เสร็จแล้วก็ส่งใน Google Classroom นะครับ